สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีสิงห์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงชะตาประจำเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ การดูดวงก็เป็นเหมือนแผนที่ของชีวิต แต่ดวงดาวไม่ใช่ตัวกำหนดชีวิต ดวงดาวแค่บอกทิศทางของชีวิตเท่านั้น อย่าลืมว่าชีวิตของคนเราจะดีขึ้นได้ก็ด้วยการลงมือทำในเดือนกุมภาพันธ์นี้การงานของคนราศีสิงห์ค่อนข้างที่จะมีความราบรื่นอยู่มากนะคะ หน้าที่การงานและธุรกิจการค้ามีความก้าวหน้า มีแนวโน้มที่ดี มีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้ ในช่วงต้นปีนี้ดาวพฤหัสที่มาลอยอยู่ในภพปัตตนิก็ถือเป็นตัวช่วยชั้นดีของคุณ เป็นดาวที่หนุนส่งดวงชะตา ช่วยส่งเสริมในด้านปัญญาความคิดและในด้านผู้อุปถัมภ์ ช่วยให้การงานของคุณมีความก้าวหน้า มีโอกาสประสบความสำเร็จได้สูง ไม่ว่าจะทำอะไรก็ค่อนข้างที่จะมีความราบรื่น มีผู้ใหญ่เจ้านาย ญาติพี่น้องและคนรอบตัวให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี มีโอกาสได้พบลูกค้า คู่ค้า และหุ้นส่วนที่ดี ที่ช่วยส่งเสริมให้การงานของคุณมีความก้าวหน้าขึ้นได้ ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่ ขอแค่คุณลงมือทำ ก็จะมีผลสำเร็จที่ดีตามมาอย่างแน่นอน คนที่ทำธุรกิจครอบครัว ทำงานกับญาติพี่น้องก็มีแนวโน้มที่ดี มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้ ส่วนคนที่ไม่ได้ทำงานกับญาติพี่น้อง คนที่ทำงานองค์กร หรือทำธุรกิจ หรือทำงานส่วนตัว ก็จะได้รับการ support ที่ดีจากญาติพี่น้อง มีโอกาส มีคำแนะนำ มีอะไรดีๆ ก็จะเอามาบอกกล่าว ช่วยหาลูกค้า คู่ค้า หรือหุ้นส่วนที่ดีมาให้กับคุณ ในช่วงครึ่งเดือนแรก ถึงแม้ว่าหน้าที่การงานของคุณจะมีทิศทางแนวโน้มที่ดี มีความก้าวหน้า มีผู้ใหญ่และคนรอบตัวคอยสนับสนุน แต่ก็จะมีความยาก มีความพลิกผันเข้ามาคอยท้าทายคุณอยู่บ้าง มักจะมีปัญหาเฉพาะหน้า หรือไม่ก็ปัญหาเก่า หรือเป็นปัญหาที่เคยซุกอยู่ใต้พรม ย้อนกลับมาให้คุณแก้ไข แล้วก็ออกจะมาแบบปุบปับ ทำให้คุณตั้งตัวไม่ทันอยู่บ้าง อาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของเนื้องาน วิธีการทำงาน หรือระบบงาน หรืออาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกฎหมาย มีผลทางกฎหมายก็ได้เหมือนกัน ในช่วงต้นเดือน พระอาทิตย์ดาวประจำตัวของคุณที่จรเข้าภพอริ ก็เป็นตัวบ่งบอกว่าจังหวะชีวิตของคุณในช่วงนี้จะต้องมีปัญหาและอุปสรรคเข้ามาเป็นส่วนประกอบ แต่ก็ยังโชคดีที่รอบนี้มีดาวเสาร์ที่เป็นดาวคู่มิตรร่วมอยู่ด้วย ก็ทำให้ทุกปัญหาและอุปสรรคของคุณในเดือนนี้จะมีทางออก มีคนคอยให้ความช่วยเหลืออยู่เสมอ นอกจากนี้ก็อาจจะมีปัญหากระทบกระทั่งกันบ้างเล็กๆน้อยๆกับคนรอบข้าง ลูกน้องลูกหลานบริวารก็อาจจะมีความดื้อดึง คุณบอกอย่างเขาก็ไปทำอีกอย่าง แต่โดยรวมแล้วก็ยังร่วมงานกันได้ดีอยู่ ก็ลองฟังวิธีการฟังความคิดเห็นของลูกน้องลูกหลานบริวารดูบ้าง อะไรที่เป็นไปได้ อะไรที่ทำได้จริง ลองเอามาปรับใช้ดู ก็อาจจะสร้างโอกาส สร้างแนวทางความเป็นไปได้ใหม่ๆ ที่ให้ผลตอบแทนที่ดีตามมาได้ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ พระอาทิตย์จรเข้ามาอยู่ในภพปัตตนิร่วมกับดาวพฤหัสที่เป็นดาวคู่มิตร สิ่งละอันพันละน้อยรอบตัวที่เคยติดขัดก็จะเริ่มดีขึ้น จากการที่คุณมีคู่คิด คู่หู มีมิตรสหายหรือหุ้นส่วนที่ดีเข้ามาคอยช่วยเหลือ หรือมาช่วยจัดการเรื่องราวต่างๆรอบตัวให้มันดีขึ้น นอกจากนี้ก็ยังเพิ่มความมั่นอกมั่นใจให้คุณมากขึ้นด้วย แต่ก็ต้องระวังด้วยนะคะในเรื่องของความมั่นใจ เพราะว่าก็อาจจะทำให้คุณมั่นใจมากจนเกินไปได้เหมือนกัน และก็อาจจะทำให้คุณประเมินสถานการณ์ผิดพลาดได้ง่าย ดังนั้นก่อนจะทำอะไร ก่อนจะตัดสินใจอะไร ก็ขอให้เช็คข้อมูลให้ดีก่อน และถ้ามีใครมาเตือน มีใครมาทักอะไร ก็เช็คดูก่อนว่ามันจริงอย่างที่เขาว่ามาหรือเปล่า แล้วค่อยตัดสินใจก็ยังไม่สายค่ะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ก็ขอให้ระวังปัญหาในเรื่องของคนเอาไว้ด้วย ระวังจะเกิดความขัดแย้งทางความคิดกับคนรอบตัวได้ ลูกหลานลูกน้องบริวารก็ขอให้ดูแลใกล้ชิดสักนิด ผู้ใหญ่เจ้านายญาติพี่น้องคนใกล้ชิดก็อาจจะไม่เห็นด้วย หรืออาจจะไม่เข้าใจแนวความคิดของคุณ ไม่เห็นด้วยกับวิธีการทำงาน ไม่ได้สนับสนุนคุณมากเท่าในช่วงครึ่งเดือนแรก ก็ขอให้บริหารความสัมพันธ์กับคนรอบตัวให้ดี จะช่วยลดความยุ่งยากที่ไม่จำเป็น แล้วก็ทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้นด้วย ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้เป็นช่วงเหมาะที่จะบุกเบิกงานใหม่ โครงการใหม่ ธุรกิจใหม่ จับสินค้าตัวใหม่ เปิดตลาดใหม่ หรือจะเป็นการได้ริเริ่มทำสิ่งใหม่ ทำสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน ก็จะให้ผลดี มีแนวโน้มที่จะสร้างรายได้ให้กับคุณเป็นกอบเป็นกำ ทำให้รายรับดีขึ้นตามไปด้วย ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ก็อาจจะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินที่ดินอสังหาริมทรัพย์บ้าง หรืออาจจะมีความไม่เข้าใจกันบ้างในหมู่ญาติพี่น้องเกี่ยวกับทรัพย์สิน หรือเป็นปัญหาในการจัดการทรัพย์สิน ก็ขอให้คุยกันเคลียร์กันให้ดี พอจัดการได้แล้วก็จะมีลาภผลที่ดีตามมา นอกจากนี้ก็ขอให้ระวังในเรื่องของอารมณ์เอาไว้บ้าง แม้สิ่งละอันพันละน้อยรอบตัวก็อาจจะทำให้คุณหงุดหงิดรำคาญใจได้ ขอให้หมั่นตรวจเช็คดูอารมณ์ของตัวเองไว้ด้วย เพราะที่จริงแล้วสิ่งต่างๆรอบตัว อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดก็ได้ และความโชคดีของคุณในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ก็มาจากการที่คุณมีมิตรที่ดี มีญาติพี่น้อง เพื่อนฝูง คนรอบตัวที่จะเข้ามาคอยช่วยเหลือ เข้ามาคอยสนับสนุนในด้านหน้าที่การงาน มาคอยแนะนำโอกาสดีๆให้กับคุณ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ นอกจากการตัดสินใจจากผลประโยชน์แล้ว ก็ขอให้ยึดหลักเหตุผลและคุณธรรมประกอบการตัดสินใจด้วย จะช่วยให้การงานมีความก้าวหน้า และการเงินมั่นคงมากขึ้นด้วย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ดาวเกตที่ย้ายมาอยู่ในภพสุภาร่วมราศีกับดาวมฤตยู ก็เป็นช่วงเหมาะที่คุณจะเอาของเก่าของโบราณของมือสอง รวมถึงความเก่า เรื่องที่เกี่ยวข้องกับศาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์วัฒนธรรม ความเชื่อ มาเป็นตัวชูโรง เอามาปัดฝุ่นใหม่ ทำใหม่ให้มันเกิดประโยชน์ แต่ก็ควรจะเป็นความเก่าแบบประยุกต์ เป็นการปรับเอาสิ่งที่มีอยู่ คุณค่าที่มีอยู่แต่เดิม มาเติมความร่วมสมัยเข้าไป ก็จะทำให้คนเข้าถึงได้ง่ายขึ้น และจะช่วยสร้างเงินสร้างทอง สร้างโอกาสดีๆให้กับคุณได้ ในเรื่องของการเงินในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ถ้าจะให้ดีก็ควรจะบริหารการเงินให้ดี ให้ความใส่ใจละเอียดรอบคอบในเรื่องของการใช้จ่าย ตั้งแต่ต้นเดือน จะช่วยลดความกดดันในด้านการเงินให้กับคุณได้ ในช่วงต้นเดือน การงานของคนราศีสิงห์ก็อาจจะมีอาการติดขัดรั่วไหลอยู่บ้าง อาจจะมาจากการที่คุณจะต้องเอารายได้ที่มีเข้ามา เอาไปต่อยอดในธุรกิจการงาน หรือในการลงทุน ซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดอาการเงินฝืดได้ ถ้าไม่รอบคอบให้มากพอ แต่ถ้ารายได้ของคุณยังอยู่ในเกณฑ์ดี ยังมีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่าย เพราะเดือนนี้คุณมีเกณฑ์จะเสียทรัพย์ เพราะตัวเองและคนใกล้ตัวอยู่นะคะ อาจจะเป็นการที่คุณเพลิดเพลินกับบางอย่างมากจนเกินไป หรือตามใจตัวเองมากเกินไป หรืออาจจะเป็นการที่การเงินรั่วไหล เพราะลูกหลานลูกน้องบริวาร ญาติพี่น้อง อาจจะมาจากการให้คำแนะนำที่ผิดพลาดคลาดเคลื่อน อาจจะเป็นการที่มีคนมาชวนคุณไปลงทุนทำอะไรสักอย่าง แล้วผลตอบแทนมันไม่ดีจริงเหมือนที่เขาว่ามา หรือเป็นการที่มีคนมาขอความช่วยเหลือในเรื่องของการเงิน แต่ไม่ว่าจะเป็นด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ สิ่งสำคัญก็คือการเงินของคุณ คุณควบคุมดูแลได้เองทั้งหมด อะไรจำเป็น อะไรสำคัญ อะไรควรจ่าย ไม่ควรจ่าย จะเชื่อใคร จะช่วยใคร คุณเลือกได้เองทั้งหมดค่ะ ก่อนจะเชื่อใคร ก่อนจะช่วยใคร ก็ขอให้เช็คข้อมูลเบื้องลึกเบื้องหลังให้ดีก่อน จะช่วย save ความรู้สึก save เงินในกระเป๋า และช่วยลดความยุ่งยากที่ไม่จำเป็นให้กับคุณได้ด้วย นอกจากนี้ก็ขอให้ดูแลสุขภาพทั้งของตัวเองและคนใกล้ชิดให้ดีด้วย เพราะไม่ว่าใครจะป่วยขึ้นมา มันก็จะกระทบถึงการเงินของคุณเอาได้ ในช่วงครึ่งเดือนหลัง รายได้ของคุณก็จะดีขึ้นมาก การเงินจะมีความลื่นไหลมากขึ้น มีรายรับเข้ามาจากธุรกิจการงานใหม่ หรือโครงการใหม่ที่คุณริเริ่มเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นจากอาชีพหลักหรืออาชีพเสริมก็ตาม ก็ให้ผลตอบแทนที่ดี มีโอกาสให้คุณตักตวงรายได้เป็นกอบเป็นกำได้ เดือนนี้ไม่ว่าจะเป็นตลาดใกล้ตัวหรือตลาดไกลตัวก็ดีทั้งนั้น เพียงแต่ตลาดใกล้ตัวก็จะมีความราบรื่นกว่า ยิ่งเป็นตลาดใหม่ สินค้าตัวใหม่ หรือใช้วิธีการนำเสนอแบบใหม่ก็จะให้ผลดี ถ้าจะเน้นช่องทางโซเชียลมีเดียก็อาจจะมีปัญหาขลุกขลักบ้างนิดหน่อย แต่ก็ให้ผลดี และจะดียิ่งขึ้นไปอีก ถ้าคุณสามารถเอาคุณค่าที่มีอยู่แต่เดิม มาประยุกต์ใส่ความคิดสร้างสรรค์ ใส่ความร่วมสมัยเข้าไป ก็จะให้ผลดีมากยิ่งขึ้น งานที่เหมาะกับดวงในช่วงนี้ ขอให้เป็นงานที่ทำเร็ว จบไว ทำเสร็จเก็บเงินได้ทันที จะถูกโฉลกกับดวงชะตาของคุณในช่วงนี้มากที่สุด ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ถึงแม้ว่าจะมีความราบรื่นในด้านของการดำเนินงาน แต่พระอาทิตย์ดาวประจำตัวของคุณที่ไปลอยอยู่ในภพอริในช่วงครึ่งเดือนแรก และได้ตำแหน่งกะในภพปัตตนิในช่วงครึ่งเดือนหลัง ก็จะส่งผลให้มีอุปสรรคปัญหาเข้ามาท้าทายความสามารถของคุณอยู่เรื่อยๆ ดังนั้นถ้าคุณมีไอเดียอยากจะริเริ่มทำโครงการอะไร ก็ขอให้ทำแบบค่อยเป็นค่อยไป ยังไม่ควรที่จะลงทุนหรือทำอะไรใหญ่โต จะหยิบจับทำอะไรก็ขอให้ทำอย่างเป็นขั้นเป็นตอน ให้อยู่ในสเกลที่คุณรับได้ ถือโอกาสนี้ทดลองตลาด ดูแนวโน้ม ดูทิศทางตลาดไปก่อน จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น และช่วยให้กิจการของคุณมั่นคงกว่าในระยะยาวอีกด้วย หลังวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ดาวศุกร์ย้ายเข้าภพอริ ร่วมกับดาวพุธที่เป็นดาวคู่มิตร และดาวเสาร์ที่เป็นดาวคู่ศัตรู ก็ขอให้รอบคอบในเรื่องของการเงินการลงทุนเอาไว้บ้าง บริหารความเสี่ยงให้ดี เก็บเงินเก็บทองเตรียมเอาไว้ เตรียมพร้อมรับสภาวะการเงินตึงมือที่อาจจะมาเยือนคุณได้ในเดือนมีนาคม ในด้านของโชคลาภ เดือนนี้คนราศีสิงห์ค่อนข้างที่จะมีโชคนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรก จะเป็นโชคลาภจากการทำสิ่งใหม่ การคิดริเริ่ม คิดใหม่ทำใหม่ การทดลองทำสิ่งใหม่ที่ไม่เคยทำมาก่อนก็จะให้ผลดี อาจจะมีช็อตฟลุกๆเข้ามาเป็นโอกาสให้คุณสร้างเงิน สร้างทอง สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำ ช่วยเปิดโอกาส สามารถต่อยอดขยับขยาย เปิดประตูบานใหม่ที่จะช่วยเรียกเงินเรียกทอง และสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นให้กับชีวิตคุณได้ ส่วนในช่วงครึ่งเดือนหลัง นักเสี่ยงโชคก็มีดวงโชคลาภอยู่นะคะ แต่ก็อย่าทุ่มมากจนเกินไป ราหูที่อยู่ในภพกัมมะ อาจจะทำให้คุณเพลินจนเกินไป หรือทุ่มเทมากเกินไป แล้วจะได้ไม่คุ้มเสียเอา แต่ถ้าจะให้ดีในช่วงครึ่งเดือนแรก ก็ขอให้หลีกเลี่ยงอบายมุขของมึนเมาและสถานที่อโคจรเอาไว้ด้วย ไม่งั้นก็อาจจะมีงานเข้าได้ และอาจจะทำให้มีเรื่องมีราวตามมาอีกก็ได้เหมือนกัน ในช่วงครึ่งเดือนหลัง ดวงโชคลาภของคุณจะออกแนวทุกขลาภอยู่บ้าง อาจจะเป็นการที่คุณได้โชคลาภมาก่อน แล้วมีปัญหาตามมาจากโชคลาภนั้น หรืออาจจะมีปัญหาก่อน พอแก้ไขปัญหาได้แล้ว ถึงได้มีลาภผลที่ดีตามมา ในด้านของสุขภาพ ตลอดทั้งเดือนนี้ก็ขอให้ใส่ใจดูแลสุขภาพกันให้ดี ระวังจะเจ็บไข้ไม่สบายเอาได้ ถ้าเจ็บป่วยกันขึ้นมา มันจะกระทบถึงการเงินของคุณเอาได้ ก็ดูแลกันให้ดีด้วยนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรก จะเดินทางไปไหนใช้ยานพาหนะอะไร ก็ขอให้ระมัดระวังให้มากด้วย ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุจากยวดยานพาหนะกันเอาไว้ นอกจากนี้ก็ขอให้หลีกเลี่ยงอบายมุขของมึนเมาและสถานที่อโคจรกันเอาไว้ด้วย เรื่องเมาแล้วขับ ถ้าไม่ทำได้ก็จะดีที่สุดค่ะ พลาดพลั้งขึ้นมา อาจจะกระทบถึงการเงินของคุณ แล้วก็อาจจะมีคดีความตามมาอีกด้วย ในช่วงครึ่งเดือนหลัง ก็อย่าเคร่งเครียดเกินไปนัก ระวังจะปวดหัวปวดตา ท้องอืดอาหารไม่ย่อยเอาได้ ขอให้หาเวลาพักผ่อนหย่อนใจ ผ่อนคลายบ้าง ทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายบ้าง หาเวลาปรับสมดุลกายใจ จะช่วยให้ชีวิตของคุณราบรื่นมากขึ้น ในเรื่องของความรัก คนไม่โสด เดือนนี้ความรักอยู่ในเกณฑ์ดีทีเดียวนะคะ แต่ก็อาจจะมีความไม่เข้าใจกันบ้าง เล็กๆน้อยๆ ตามประสาลิ้นกับฟัน ก็ขอให้ดูแลใส่ใจความรู้สึกของกันและกันให้ดี ระวังจะมีความไม่เข้าใจกันเนื่องมาจากปัญหาของการเงินหรือทรัพย์สินเงินทองในช่วงต้นเดือน มีอะไรไม่เข้าใจกันตรงไหน ก็ขอให้เปิดใจพูดคุย เคลียร์กันให้ดี บรรยากาศในบ้านก็จะมีความหวานชื่นขึ้นเองค่ะ มีความเป็นทีมมากขึ้น มีความร่วมมือร่วมใจกันมากขึ้น ส่วนคนโสด ดวงความรักของคุณในเดือนนี้ก็ดูดีทีเดียว แต่ถ้าจะให้ดีก็ต้องเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ มีวุฒิภาวะสูง ดูแลใส่ใจช่วยเหลือสนับสนุนคุณได้ ทั้งในด้านชีวิตส่วนตัวและหน้าที่การงาน ก็จะดีที่สุดเลยล่ะค่ะ ตรุษจีนนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข ซินเจียอยู่อีซินนี้ฮวดไช้ เงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรง สุขภาพจิตใจสดชื่นแจ่มใส ปลอดโรคปลอดภัย ร่าเริงสดใสกันทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ และจะได้ไม่พลาดคลิปดูดวงในเดือนต่อๆไป ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่มีให้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ